Au's Gardens สวัสดีค่ะ วันนี้ลูกน้องเอามะม่วงน้ำดอกไม้มาวางขายที่หน้าร้านค่ะ ลูกสวยมากตั้งใจจะทำข้าวเหนียวมะม่วงจัดมาแล้วค่ะ 3 ลูกโตๆค่ะ แล้วก็ไปเก็บใบเตยที่หลังบ้านกันนะคะ วันนี้อูจะทำข้าวเหนียวมูน3สีค่ะ เริ่มจากการนำข้าวเหนียวเคี่ยวงู1ลิตรค่ะ มาล้างขัดด้วยน้ำสารส้มจนใสนะคะ แบ่งข้าวออกเป็น2ส่วนเท่าๆกันค่ะอูก็เอาข้าวกลับมาด้วยนะคะ แช่น้ำทิ้งไว้ค่ะ แล้วก็ทำน้ำใบเตยเพื่อจะแช่น้ำค่ะ แช่ข้าวทิ้งไว้นะคะ 3 ชั่วโมงค่ะ ครบ 3 ชั่วโมงแล้วนะคะ ก็นำมานึ่งค่ะ ระหว่างรอข้าวสุกมาทำน้ำกะทิกันค่ะ กะทิ 2 ถ้วยตวงค่ะ น้ำตาลมะพร้าวบวกน้ำตาลทราย 1 ถ้วยตวงค่ะ เกลือครึ่งช้อนชาคนให้ละลาย ตั้งไฟพอให้น้ำตาลละลายพอนะคะ ไม่ต้องให้กะทิเดือดค่ะ แบ่งกะทิไว้ 3 ส่วนเท่าๆกันค่ะ พอข้าวสุกนำกะทิมาเทลงที่ข้าวสุกร้อนๆเลยค่ะ คนให้เข้ากัน พักไว้ 5 นาทีนะคะ แล้วก็มาคนอีกรอบนึงค่ะ ได้ข้าวเหนียวครบ 3 สีเลยค่ะ ตอนนี้ ข้าวเหนียวดำนะคะ พอเราขัดด้วยสารส้มค่ะ เขาก็จะกลายเป็นสีครามสวยๆแบบนี้เลยค่ะ พักข้าวเหนียวมูนไว้นะคะ สักประมาณ 5 นาทีค่ะ เดี๋ยวเราจะกลับมาคนซ้ำนะคะ ได้ข้าวเหนียวมูนครบ 3 สีแล้วค่ะ จัดใส่จานพร้อมมะม่วงน้ำดอกไม้สุกค่ะ เสิร์ฟพร้อมไอศครีม ข้าวเหนียวมูนร้อนๆ เสิร์ฟกับไอศครีมเย็นๆ กินกับมะม่วงที่หวานฉ่ำเข้ากันมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆลองไปทำตามดูนะคะ ตอนนี้ขออนุญาตไปทานก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ